สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นรูปที่ 5 กับที่ 6 แล้วนะคะเพื่อนๆ ที่ว่ามีออเดอร์ 6 รูปนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ 5 แล้วก็ชิ้นที่ 6 นะคะเพื่อนๆ ที่แม่จันบอกว่าเป็นรูปที่ 5 กับรูปที่ 6 นี้เพราะว่าลูกค้าสั่งรูปนี้เบิ้ลเป็น 2 รูปนะคะเพื่อนๆ เขียนขึ้นมาเป็น 2 ชิ้นนะคะ ก็เลยเป็นรูปที่ 5 กับที่ 6 ค่ะเพื่อนๆ เป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆ สไตล์เดียวกันหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าชื่องานอะไรแม่จันก็ไม่รู้ไม่ได้ถามด้วยค่ะ เป็นสไตล์เดียวกันหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ รูปที่ 5 และรูปที่ 6 หลังจากที่เราเขียนเสร็จ 6 ชิ้นนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นการแพ็ครูปส่งไปหาน้องแฟน หรือว่าแพ็คให้ลูกค้านะคะเพื่อนๆ มาติดตามชมกันตอนแพ็ครูปเลยนะคะเพื่อนๆ ชิ้นนี้แม่จันก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ